จังหวัดชุมพร มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ร่วมทำบุญตักบาตรถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังแผ่นดิน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา รัชกาลที่ สิบ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่สโมสรนายทหารค่ายเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร ตำบลวังใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร พลตรีสุรเทพ หนูแก้ว พร้อมด้วยนางโสธนาหนูแก้ว ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ หัวหน้าหน่วยงานต่างๆ ในมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ สมาชิกแม่บ้านสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ และกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เข้าร่วมทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะมาถึงนี้ News ยี่สิบสี่ ประสิทธิ์ ลีฬหคุณากรภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน